ผมก็ย้านนะครับ ผมก็ฟ้าวเข้าไปนอน
อืม
อืม
ผมก็ขาสั่นอยู่ครับตอนนั้น
โอ้โหขาสั่นเลย
เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเขียนเพิ่นให้เลขบ่
ให้บ่
ให้อยู่เดะครับ
อิหยังล่ะหนึ่ง
เลขหนึ่งนะครับ
จ้าเลขหนึ่งอิหยังอีกวะนี่
เลขศูนย์ครับ
เลขศูนย์
โอ้
แล้วก็เลขเก้าครับ
เลขเก้า
โอ้สามตัวเลย
สามตัวเลยครับ
สามตัวเลย
เนี่ยครับ สามตัวเลยครับหนึ่งของผมนี่ประมาณตีสี่ตีห้าครับ
โอ
ตีสี่ตีห้าโอ้เขียนเลขให้เลย
้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ครับ
ครับ
คือน้องเซฟนี่มานอนอยู่นี่ก็น้องอีคิวเนาะค่ะน้องอีคิวเจอหยังค่ะ คือว่าเห็นปู
นี่ นั่งยืนอยู่หน้าศาลครับ
เออ
นี่ครับหน้าศาลนี้เลยครับ
โอ้
ฝันหรือเห็น
เห็นแล้วครับ
เห็นดีๆเหรอครับ
โอ้ บักลามาเฮ็ดหยัง
มานอนนาครับ มานอนเป็นหมู่ไอ้ปอครับ
โอ้เห็นปูใส่สุดแบบไหนลูก
อืม
ชุดขาวครับ
บ่บักลาแล่นหนีเลยติ
บ่ครับ ย่างโคตรไวครับ
ยังกดไปเลย
เปล่านี้เหรอครับ
ตามนี้เลยติ
งานครับ
เห็นในศาลเลยบ่ลูก
อ่า
ครับ
โอ
บัดนี้น้อง้ เซฟเดมานอนนี่เห็นหยัง
อืม เห็นปูกันนะครับ
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดจังไดเอา
แต่ว่าเห็น เห็นอยู่ทางหนองสามครับ
อืมพ่อน้องสาว
บ่
แม่นครับ
เพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่ลูก
ผมเห็นมีตาขึ้นมาแล้วก็ว่าสิย่างออกไปเหี่ยวครับ
อืม
เห็นเพิ่นไหมครับ
โอ
อืม
้
ย่างมาสิขึ้นมาทางห้องน้ำนี่นะครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ย้านนะครับ ผมก็ฟ้าวเข้าไปนอน
อืม
อืม
ผมก็ขาสั่นอยู่ครับตอนนั้น
โอ้โหขาสั่นเลย
เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเขียนเพิ่นให้เลขบ่
ให้บ่
ให้อยู่เดะครับ
โอ้ตัวใดเพิ่นเฮ็ดจังไดให้อ่ะ
เพิ่นเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้บ่ลูกหรือว่ายังไง
แบบ
เขียนให้บ่
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นให้แบบ
แม่นครับ
คนให้
ใด
นี่ครับ
แบบใด
อิหยังล่ะหนึ่ง
เลขหนึ่งนะครับ
จ้าเลขหนึ่งอิหยังอีกวะนี่
เลขศูนย์ครับ
เลขศูนย์
โอ้
แล้วก็เลขเก้าครับ
เลขเก้าหนึ่งศูนย์เก้า
แม่นครับ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
โอ้สามตัวเลย
สามตัวเลยครับ
สามตัวเลยหนึ่งศูนย์เก้าพี่น้อง
แม่นครับ
คือ
อืม
มาเจอดีเนาะเขียนใส่ดินให้เลย
แม่นครับ
เขียนใส่ขี้ดินว่าหนึ่งศูนย์เก้าเลยบ่ลูก
แม่นครับ แม่นครับผม
อืม
สามตัวเลยครับ หนึ่งศูนย์เก้า
มานอนเป็นหมู่ ลูกชายโอปอ
ครับ
มานอนเฝ้าล้านปูล้านยาเนาะค่ะเนาะ
อืม
เพิ่นเจอทั้งคู่เลย
ถ้าปู่ปู่มาเขียนเลข
บักลาเจอก่อนน้องน้องอีคิวเจอก่อน
ผมพอก่อนครับ
นี่ครับ
<laughs> คือว่าขอเลขปูแน่
โอ้บ่กล้าแล้วครับย้านแล้วครับ
<laughs> ย่างบอกไว้เลยติลูก
แม่นครับ
เพิ่นบอกว่าจังใดบ่
บ่ครับ
บักลาก็บ่ถาม
บ่กล้าถามแล้วครับ
โอ้
ฝันหรืออีหลีนี่
อีหลีครับ
เอ้าเห็นอีหลี
ครับ
ตีใดครับ
ประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละครับ
สี่ห้าทุ่ม
ตอนของผมนี่ประมาณตีสี่ตีห้าครับ
ตีสี่ตีห้าโอ้เขียนเลขให้ได้หนึ่งศูนย์เก้าเนาะน้องเซฟเนาะ
แม่นครับหนึ่งศูนย์เก้าครับ
เขียนหนึ่งศูนย์เก้าเลยค่ะ เอฟ ซี อันนี้ค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพิ่นเห็นผีค่ะ
มา มาเขียนแบบเขียนให้แบบนี้เลยแบบลูก
แม่นครับ
เขียนเขียนให้เซฟดูเลย
เขียนลงดินคือกันครับ
โอ้หนึ่งศูนย์เก้า
แม่นครับ
อืม
ปาด
เขียนคักเขียนแน่อยู่เด้อเนาะ
อืม แล้วนอกนอกจากทั้งเซฟทั้งคิวเห็นแล้วมีใครเห็นอีกไหมลูก
มีหมู่เห็นครับ
เห็นเห็นแบบไหนลูกเล่าให้ฟังหน่อย
เห็นเหมือนเป็นชุดขาวครับ
ใส่ชุดขาวเป็นผู้ชาย
แม่นครับ แม่นครับปู่ครับเพิ่นปู่
โอ้เป็นปู
น้องเซฟอายุได้จักปีละค่ะนี่
ตอนนี้สิบหกสิบเจ็ด
เห็นปูมาให้โชคให้ลาบหนึ่งศูนย์เก้าหางเดียวอุ้ยกลับหัวกับหนึ่งศูนย์หก
ครับ
อืม
ตรงอายุของน้องพร้อมได้นี่เนาะหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้า
โอ้ถ้าเกิดมาบอกรอบเมื่อกี้นี่คือเต็มเต็มเลยได้เนาะ ถ้าสองศูนย์เก้างวดเมื่อกี้นี่สามตัวเลยได้ลูกนะ รอบนี้หนึ่งศูนย์เก้าโอ
หนึ่งศูนย์เก้าค้รับ
คักเนาะ ปู่มาบอกนะ นะครับผม
สิว่าผมตั๋วก็มามานอนเบิ่งนะครับคันบ่เชื่อลองมานอนเบิ่งเลยครับ
อีหลีครับ
เอออีหลีบ่
มาลองเบิ่งเลยครับ
แม่นครับ
เป็นยังไง
โอ้ย
ลองมานอนเบิ่งครับอยู่
ตาย้านแรงครับ
สวนนี่ครับ
แต่ยานเอง <laughs> แต่มักบ่
มักครับ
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 โอ้ ก็คือน้องคิวกับน้องเซฟครับ มานอนอยู่ที่ลานพญานาคเนาะ ปรากฏว่า
เจอดีครับ
เจอดีนะครับ ปู่มาบอก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะน้องเซฟเนาะ
ครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืม เออ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คือปู่มาเขียนเลขให้เนี่ยคือหนึ่งศูนย์เก้า
แม่นครับ
โอ
หนึ่งศูนย์เก้าครับสามตัวตรงครับ
้ หนึ่ง สามตัวตรงเลย ไม่เคยเห็นสักที ไม่เคยเจอสักทีเพิ่งเจอ
แม่นครับ
แม่นครับ
ย่านบ่ลูก
โอ้
มันคิดย้านอยู่ครับ
ขาสั่นเลยเหรอครับ
<laughs> ขาสั่นเลย โอ้ ขาสั่นเลยนะครับสี่ครับ
อันนี้เสียงบักลาก็อายุสี่สิบหกอย่างสิบเจ็ดพอดีเนาะ
อืม
นะครับ
เอายกมาให้เบิ่งหน่อยอืม
น้องเซฟ น้องเซฟพารวยนะครับ
การน้องเซฟพาด้วย
แอปสีฟ้าสีฟ้าเนาะ
แม่นเพิ่นจะมีอันสองส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะเซฟพารวยทางส่วนตัวของเพิ่นเนาะแอปสีฟ้านะคะหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้านะคะกลับหัวให้พร้อมได้นี่อายุกับสิบหกปีย่างสิบเจ็ดนะคะสิบหกเป็นสิบเก้าได้
อืม อืม อ่า แอปสีฟ้า ได้ครับ
อืมสิบหกก็เป็นสิบเก้าได้ค่ะ เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
น้องเซฟกับน้องอีคิวคิวมากตัวใดลูก
มัก
มีเด็กในใจบ่บักหลามีฝันเด็กบ่เพิ่นเป็นหมู่กันนะ
เด็กในใจ
อืมเอาเขียนจักตัวมาตัวใดเอา
นี่ครับ
ปู่ปู่มาบอกมักตัวไหนลูก
เพราะว่าเพิ่นพอเครื่อง
เขียน
เออ
ปู
มัก
เพิ่นมีเด็กมากเลยแต่เพิ่นบ่คอยเว้าเพิ่นอยากอาย
อืม เพื่อนจะได้เลขประจำเพื่อนมาเห็น
อืม
ได้ลูก เฮ้ย
ตัวใดลูก
เก้า
เอามือ
เก้า
สองครับ
ออกได้ลูก
สอง
โอ้เก้าสอง
เขียนกลับหัวอีกน้ำแน่หกสองอันนี้ของน้องคิวนะคะเก้าสองหกสอง
อืม
สอง
อืมอันนี้น้องคิวกับมักคือกันมีโตมากน้องคิวไฮโซคือกัน
ยกดีๆนะลูกเออ นั่นแหละครับ
เก้าสองหกสอง
แม่นครับ
เป็นเลขขึ้นมากบ่ลูก
แม่นครับ
น้องคิวมักเนาะค่ะเนาะตามปกตินี่เห็นกล้องนี่แล่น
อืม
อ้อมโคกคุณได้นี่อยากอาย
ก็คือว่าน้องคิวเนี่ยเดินเข้ามาเห็นปู่นั่งอยู่ในศาล
เออ
แม่นครับ
ใส่เสื้อสีขาว
ครับ
เห็นย่าไหมลูก
ไม่ครับเห็น
เห็นปู่
ส่วนมากที่เห็นแต่ปู
เห็นแต่ปูครับ
โอ้
แต่คนเห็นปูดีดีเนาะมานี่เนาะ
เออ อืม
คันอยากหูนี่มานอนโลดบ่น้องจิ้ว
แม่นครับ มาลองเบิ่งเลยครับ
มาลองมึงเลยครับ
มื้อแลงก็ได้ครับ
เลี้ยงนี้เลยครับมาเลยครับ
โอ
เอ้อน้องจิ้วย่านบ่
มันก็บ่ย้านปานใดครับ
เออ
ชินแล้ว
แม่นครับ
ปอดูได้ชินเอายกอีกรอบไหมครับน้องเซฟ
ครับอ๋อ
ครับ
อ่าเอาผู้ใดมาความฝันน้องเซฟทักหาน้องเซฟได้เนาะค่ะเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้
ทางส่วนตัวนะคะเซฟพารวยเนาะค่ะเนาะ
อ
ครับผม
เซฟนี่ซ่อสู้เนาะแล้วก็เว้นว่ากับพารวยเนาะ
เทพพารวย ครับผม
เพราะว่าขันเขาพิมพ์ติดๆกันมันสิหาพอพอแอปสีฟ้านะคะ
นะครับ
มือนี้เนี่ยค่ะอันนี้ก็ความเชื่อนะคะเนาะ
อืมก็เลยอยากบอกเนาะ
ครับ
ก็เลยน้องน้องก็เลยอยากบอกอยากครับอยากแบ่งปันนะครับ
น้อง แมนค่ะ
เผื่อได้โชคได้ลาภนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า
อ่าค่ะ
นะครับ
สามารถให้กำลังใจน้องๆได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ
ครับ